สวัสดีค่ะ หลังจากเพื่อนๆถามเข้ามาหลังร้านกันเยอะมากว่าอยากให้เรารีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักแกลโล วันนี้หลังจากส่งของเสร็จเราก็จะมารีวิวกันให้ดูนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้าง ผลิตภัณฑ์ของเรามีแพ็กเกจสีเงินสวยงามดูทันสมัยเหมาะกับนวัตกรรมใหม่ ซึ่ง 1 กล่องใหญ่นะคะ จะบรรจุไปด้วย 30 แคปซูล เราจะมีระบุไว้ข้างล่าง ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 กล่องเล็ก อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง 3 กล่องเล็กสีส้มแบบนี้ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะบรรจุไว้กล่องละ 10 แคปซูล เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการพกพา มาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง บรรจุภัณฑ์ข้างในจะซีลด้วยกระดาษฟอยล์อย่างดีนะคะ เพื่อที่จะกันชื้นไม่ให้เม็ดยาถูกน้ำหรือเปียกอะไร นี่ค่ะข้างในตัวเม็ดยาจะบรรจุไปด้วย 10 เม็ดสีเหลืองอ่อนเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ สินค้าของเราได้มาตรฐาน มีเลขอย.ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้นะคะ ส่วนประกอบของยาทั้งหมดจะนำเข้าจากต่างประเทศ 100% ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังได้มาตรฐาน GMP และมีวันที่ผลิตและวันหมดอายุชัดเจนนะคะ ดูตามล็อตได้ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ www.galothailand.com หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เข้าไปอัปเดตข่าวสารได้ที่ Facebook Kalo Thailand วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ